คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Deadly Delivery หรือการขนส่งสยองขวัญเริ่มมามันให้เราเปิดรูทนี้ใช่ไหมมานี่2 บาทเว้ย แล้วไงต่อเราเปิดห้องนี้เหรอ อุ้ยได้ฟักทองครับ เราสามารถหยิบมันเพื่อเข้าไปในลิฟต์นี้ได้เหรอ ว้าวเอาไปวางก็คือได้40เราสามารถไปได้ลึกขึ้นกว่านี้อีก ไปได้ลึกขึ้นกว่านี้ มาแล้วครับมีโอกาสได้ของที่ร่ำรวยกว่านี้ เปิดดูมีอะไร อุ้ย มีไม้เบสบอลอยู่ตรงพื้น ใครตีได้ด้วย ใครนอนอยู่ครับเนี่ย ประตูนี้ไม่มี ประตูนี้ไม่มี ประตูนี้ละชึบสามารถเปิดตู้ฟรีซเพื่อมีโอกาสได้ของรางวัลแบบสุ่ม 5 บาท ชิปโซดา เฮ้ย ตัวไรนี่ อี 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 เฮ้ยตายเลย ไอไก่ <laughs> ได้ไก่ตัวระกี ว้าวชืบเอาไปเลยครับ เรียบร้อย162เราก็สามารถออกได้เลยใช่ไหมกดออกแล้วเอาอันนี้คือออกแล้วเหรอถอนกำลังครับผมอ๋อโอเคโอเค เมื่อกี้คือสอนเล่นนะเพื่อนๆ เมื่อกี้คือสอนเล่นไปเราลองเล่นโหมดนี้กันเลยดีกว่ามีคาร์ดด้วยครับผม
A few minutes later.
เริ่มแล้วครับเพื่อนๆเลเวล1ชั้นพื้นผิว เปิดมาแล้วเจอเหรียญมีน้ำมันครับ19 บาทเอามาเลยน้ำมันปาล์มเอามานี่มีอะไรไม่มีหรอกใช่ไหม โอ้อันนี้ห้องอะไร มีบาทหนึ่งครับ แล้วก็ เอ้ยทำไมมันมีนาฬิกาเขาดาวอะไรให้เราสำรวจเหรอเวลาหมดคือยังไงอุ้ยสองอุ้ย3 บาทครับ3 บาท3 บาทเฮ้ยเดี๋ยว peppermint candy สีรุ้งซะด้วยอันนี้พลิกดูมีอะไรอุ้ยมีคุกกี้ครับผมคุกกี้คริสต์มาสชีบกลับแล้วกลับแล้วมาครับขายกันเลยโอ้โหเดี๋ยว190 บาทไปลงไปลึกกว่านี้เลยลงเลยเพื่อนๆเมื่อกี้เป็นเวลานับถอยหลังแล้วครับคือเรามีเวลาสำรวจด้วยเว้ยดังนั้นเราควรอย่าไปลึกมากชั้นที่2ครับผมเปิดดูดิโอ้โหมีก้างปลาเปิดมาเจอก้างปลาเลยตู้ล็อกเกอร์ไม่มีอะไรขายก้างปลาก่อนแล้วกันพลิกถังดูดิถังไม่มีอะไรเลยเหรอ อุ้ยมี jelly bean กล่องคริสต์มาสมีเนื้อทองให้ไก่ไก่ใจเย็นไอ้ไก่ เก็บเลยเก็บเลยไอ้ไก่
What the dog doing?
ไอ้ไก่แจ้ไอ้ไก่แจ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไก่ตีผม อิ่มเลย305ครับ vending machine นี่ทำอะไรได้สามารถซื้อพวกของได้เหรอโอเคเวลายังไม่หมดด้วยเพื่อนๆฟาร์มต่อมีเหรียญอีก1 บาทน้ำผึ้งมีน้ำผึ้งมีเงินมีเงินโอ้ยมีเงินอีก อุ้ย มีเนื้อเน่าโอเซโอเซใส่ได้ใส่ได้ไปเลย386ครับไปอีกชั้นต่อไปเลยแล้วกันชั้นต่อไป แหม พลิกถังเลย อุ้ย2 บาทครับอะไรอ่ะนมที่ติดสถานะน้ำแข็ง What the heck เฮ้ยดูไอ้ไก่ไฟดิเอ้าแล้วอยู่ดีๆก็ตาย อะไรวะ เฮ้ยดีเหมือนกันอร่อยเลยโอ้โห ชั้นที่4แล้วครับ อุ้ยเหมือนครั้งนี้เริ่มลึกแล้วเพื่อนๆ โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ย ไก่ไฟสีฟ้า ไม่มีอาวุธอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ candy cane coin เฮ้ยไอไก่ฟ้าเอ็งเริ่มแล้วนะ เอ็งเริ่มแล้วไอไก่ฟ้าไก่ตายแล้วว้าวนี่มันไก่ตัวระกี้เฮ้ย drop เราจะมีเงินพอไหมเนี่ยเอ้ยอันนี้มันข้ามได้ไหมนี่ข้ามได้อยู่ข้ามได้อยู่ข้ามได้อยู่623ครับเราขาดอีก33เองเหรอเรามันเดินมั่วใช่ไหมเราก็เฮ้ยหนูท่อ มีตัวใหม่มากำลังร้อนๆเลยไก่ตัวระกี้ชั้นที่5แล้วอ่ะเพื่อนๆเอ้ย what the heck แกเป็นใคร แกเป็นใครนี่ เฮ้ย เหมือนมันมีร่างแฝงเราเดินมาเหรอนู่นไงอยู่ตรงนู้นไง หากเราได้เจอกันอีกสักวันอย่าถามเราเดินมาผิดทางได้อยู่หรือเปล่าเรามีระเบิดสตันไว้เพื่อนๆเราควรโยนสตันมันดีไหม เก็บไว้ก่อนโอ้ไก่ฟ้าไม่พอไก่ไฟมาอีกก็หาย เกือบสีมองเท่งแล้วเฮ้ยกลัวกลัวกลัว สั่นกลัวโอ้ยรีบกลับก่อนดีกว่าน่าจะถึงเป้าหมายแล้วไปลงลึกต่ออีกไปเลยคุณเพื่อนเราน่าจะลงได้ลึกกว่านี้ห้องที่6เว้ยมาเจอนมเลยครับเอ๊ะดูก่อนเผื่อมีอะไร ชืบโอ้โหได้แค่นิดเดียวเองเราควรหาของที่มันมูลค่าเทียบเท่ากันใช่ไหมเอ้ยไก่ไฟนี่หว่า เฮ้ยไก่ไฟมาไก่ไฟมาไก่ไฟวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมาไอ้ไก่ไก่ตัวเป็นไฟเลย เอาไงดีเพื่อนๆ จุกแม่มเลยเฮ้ยมันน่าจะตามเราไม่ทันหรอก มันเดินช้ามันต้มเตี้ยมไอ้ไก่เนี่ยเฮ้ยระเบิดสตันไก่เองโดนแล้วข้าบอกเลยอุ้ยอุ้ยน้ำยา น้ำมันปาล์มครับโดนไปดิโดนปิดไปดิเราจุกชิวแล้วไอ้ตัวเนี้ยเราจับทางง่ายแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็สลายไปเองเห็นไหมเสียงมันสลายตัวไปแล้วนะส่วนห้องนี้ไม่น่ามีอะไรหรอกอุ้ยมี jelly bean ราคาถูกผมว่าเราเอาของไปขายดีกว่ามันก็ยังไม่ถึงราคาที่ต้องการนะดิมี entity ใหม่โผล่ออกมา เฮ้ย เอ้า คุณตายเอ้า มาต่อแล้วครับผมไหนเอ่ยโอ้โหแล้วเวลามันเดินไปแล้วไงเฮ้ยไม่ได้ AFK เลยเว้ยขอให้มันได้78รอได้กระบองก่อนนะเองไม่รอดแน่ไอ้ไก่ ถ้าได้กระบองอ่ะเก็บอุ้ยกล่องของขวัญครับเพื่อนๆเปิดแล้วได้อะไร เปิดแล้วได้โอ้โห17 pumpkin โอ้ยหนักเว้ยหนักเว้ยอ๋อมัน map มันแคบอยู่นะเฮ้ยคุกกี้ครับผม38 บาทชิง กำลังลงแล้วมุ่งหน้าสู่ชั้นที่2มาแล้วเริ่มมาเก็บเหรียญเลยเพื่อนๆเราก็มีมันฝรั่ง jelly bean jelly bean 6 บาทเปิดให้ jelly bean 3 บาทโอ้กล่องของขวัญจาก30เปิดได้ jelly bean เหลือราคาเท่านี้เลยเปิดเกะครับ ยาวยาวบอกเลย ส่งของต่อว้าวเข้าใจละ ดื่มบ็อกซี่โคล่าแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เฮ้ย
Huh?
เดี๋ยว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 เองมาไงวะเนี่ย ข้าขอได้ไหม ไม่น่าให้หรอก รีบลงไปก่อนไปลงมาแล้วชั้นที่3ครับแอะเริ่มมาเจอไฟฉายเลย เฮ้ยเปิดส่องได้ ผมว่าอันนี้น่าจะจำเป็นอยู่ เหมือนไก่มันจะวิ่งมาแล้วไหม โอ้ Gingerbread Man 150 บาทครับ แล้วเราจะวิ่งยังไงนี่ โอ้ยแล้ววิ่งอย่างหนักเอ้ยชิบชิบ โอ้ยหนัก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  หนักเว้ยหนักเว้ยมาแล้วมาส่งแล้วครับ แล้วก็ได้ไฟฉายใช่ไหมปั๊บก้างปลาครับผมเพื่อนๆนี่ว้าวห้องนี้ มันมีของดีอยู่เลย มีตัง5 บาท มีน้ำผึ้ง
Hey yo, what the fuck?
โห What is that ลองดูไหม เราควรเสียเวลาไหม อุ้ย280 บาท280 บาท โอ้ยหนักหนักหนัก เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเองหยุดเลยหยุดเลยไอตัวปลอมตามกันมาเว้ย อย่าตามมาอย่าตามมา วายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาเว้ย อย่าตามมาอย่าตามมา เรียบร้อยไข่เองไปแล้วเว้ยไอ้กา ชั้นที่4แล้วอ่ะเพื่อนเพื่อน มาเลยครับ speedrun เลย ชิวๆก่อนเดินชิวไปก่อน อ้าวครบตามกำหนดแล้วแต่เราต้องไปหาของมาอีกนะมาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ โอ้ยโอ้โหเจอนมติดเชื้อ พลิกให้หมดพลิกให้หมดไม่ให้เหลือ โอ้ยแล้วตัวนี้จะเอาไงดีวะเนี่ย มันจะไม่กัดขาเราปะ เราลองโยนอะไรไปให้ไหม อ่ะซุป โหอร่อยจัด โหมันกินอิ่มแล้วมั้ง อุ้ย กินไม่อิ่มก็ไม่บอกจะมากัดขาทำไมได้เยอะเลยนะ เออได้โอ้โหผมว่ารอบต่อไปก็น่าจะได้ละ ผมว่าได้ลงเยอะแน่ลงมาแล้วครับ เปิดประตูสิลงมาแล้วโอ้โหพลิกดูเลย เจอเนื้อครับเนื้อก้อนโต เราต้องสำรวจที่ลึกๆก่อน โอ้โหที่เดิมเลยปะเนี่ย อุ้ยถุงไอ้นี่ครับ เอาเชคุณผู้ชมก็ขอเวลาเพียงแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ผมทำแบบนี้อีกขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ